เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน จากบ้านมาไกล หวังไว้จะเรียนให้ผ่าน ช่วยเหลือทางบ้าน
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเพื่อนเกษตรกับที่นี่พังงานะครับผมก๊อฟวิษณุวิไลกุลนะครับวันนี้มาทำพิธีกรเฉพาะกิจนะครับและตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่บ้านตากแดดหมู่ที่1จังหวัดพังงาของเรานะครับแต่ที่ผมยืนตรงนี้เป็นการเกษตรอะไรนั้นเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์พี่เมตีกันนะครับเพราะวันนี้ผมนัดพี่เมตีเอาไว้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ว่าพี่เมตีเนี่ยเป็นใครและทำอะไรอยู่ที่นี่นะครับสวัสดีครับพี่เมตีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เมตีแนะนำคุณผู้ชมหน่อยครับว่าพี่เป็นใครมาจากไหนครับ
ครับผมนะครับผมไมตรีเจียมรานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรนะครับของสำนักงานเกษตรอำเภอเมือง พังงานะครับตรงนี้นะครับเป็น ลานปาล์มน้ำมันของ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปาล์มน้ำมันตำบลตากแดดนะครับ ครับผมตรงนี้เป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกร ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันของตำบลตากแดดและตำบลใกล้เคียงนะครับมารวมกันเพื่อทำลานเทปาล์มรับซื้อลานเทปาล์มจากสมาชิกนะครับในร่วมกันขาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับกิจการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลานเทปาล์มน้ำมันตำบลตากแดดครับผม
นี่วันนี้พี่เมตีเขาอาสาเองนะครับและท่านนี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าท่านทำอะไรอยู่ที่เขาเรียกที่ไหนนะครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดพังงาครับผม
ว่าท่านทำอะไรอยู่ที่นี่ครับสวัสดีครับ
ผมวิเชียรเกษมศรีนะครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดพังงานะ ก็ดูแลเรื่องปาล์มน้ำมันของจังหวัด ในส่วนของการผลิตปาล์มน้ำมันเนี่ย ที่เรามีนโยบายหลักก็คือส่งเสริมการผลิตเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรให้เกษตรกรสามารถมีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในเรื่องของนอกจากการผลิตแล้วก็จะต้องให้เกษตรกรได้มีการรวมกลุ่มเพื่อร่วมกันพัฒนาโดยภาพรวมบริหารจัดการ ทั้งในเรื่องของการผลิตการจำหน่ายและการดูแลคุณภาพผลผลิต ลานเทปาล์มนี้เราให้ส่งเสริมให้ทำขึ้นก็เพื่อว่าให้เกษตรกรได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันในเรื่องของการผลิตว่าเพิ่มผลิตอย่างไรจึงจะได้มีคุณภาพ หลังการเก็บเกี่ยวแล้วทำอย่างไรถึงมาสู่ลานเทแล้วลานเทส่งไปโรงงานแล้วจะได้ราคาดีคุณภาพความสุขของปาล์มน้ำมันแค่ไหนเนี่ยคณะกรรมการสมาชิกจะด้วยเรียนรู้ด้วยกันก็หวังว่ากลุ่มนี้จะเป็นจุดเรียนรู้ที่สำคัญจุดหนึ่งของอำเภอเมืองและก็จังหวัดพังงาครับ
ครับขอบคุณมากครับนี่แหละครับเป็นผลประโยชน์ของอะไรนะครับ
จะปลูกยังไง
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับรถปาล์มมาพอดีเลยครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการทำของเขาเนี่ยเป็นยังไงครับติดตามเลยครับ
ก็กลาย โอ้แม่สาวโฮม โฉมยงจงเห็นใจบ้าง อย่าได้เมินมา เกษตรตัวดำเปื้อนโคลน
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับได้โอกาสที่เหมาะสมพอดีครับมีรถกระบะบรรทุกปาล์มมาเต็มคันรถเลยนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่มนตรีกันว่ารถกระบะเนี่ยเขามาทำอะไรกันนะครับพี่มนตรีครับ
ครับผมนี่เป็นรถกระบะของ สมาชิกนะครับสมาชิกที่มาเข้าร่วมกับลานเทฮะนำปาล์มจากสวนมาส่งที่ลานเทนะครับมาถึงลานเทก็ผ่านตาชั่งชั่งน้ำหนักก็ขึ้นเอาปาล์มน้ำมันมาลงที่ลานนะครับ ที่ลานจะมีเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่าปาล์มที่เราเกษตรกรทุกมาสมาชิกทุกมาตรงนี้เป็นปาล์มสุก พอหรือยัง สุกได้
จะต้องมีการคัดเลือก
ใช่ใช่ครับต้องมีการคัดเลือกถ้าเกษตรกรนำปาล์มน้ำมันที่ สุกไม่จัดนะครับถึงซึ่งจะมีผลนะครับมีผลต่อการที่ว่าเราไปส่งโรงงานแล้วถ้าเกษตรกรส่วนใหญ่นำปาล์มที่ไม่สุกจัดมาเปอร์เซ็นต์น้ำมันจะน้อยมันจะมีผลต่อราคาน้ำมัน มีผลต่อราคาปาล์มครับ
ราคาปาล์มจะลงทันทีอย่างประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผมครับผมเลยทางลานเทเนี่ยต้องมีการ
คัดเลือก
คัดสรร
หาพันธุ์ที่ดีที่สุดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก่อนที่เราจะขึ้นมาตรงนี้นะครับจะต้องผ่านตาชั่งตรงนั้นก่อนเลยครับ
ใช่ครับผมพอผ่านตาชั่ง มาสมมุติว่าได้1,000 กิโล
ครับ
มาถึงลงปาล์มเสร็จรถก็ต้องไปชั่ง น้ำหนักรถแล้วก็จะหักลบมันเป็นน้ำหนักปาล์มครับผม
ขอร้องหน้ามน อย่าทำให้พี่กินแห้ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเป็นการลงปาล์มนะครับ ข้างล่างนี่จะมีรถกา10 ล้อมารับอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วปาล์มเนี่ยใครเป็นคนคัดแยกยังไงเหรอครับพี่มนตรีครับ
อ๋อครับผมการคัดแยกปาล์มน้ำมันนะครับจะมีตัวแทนของกลุ่มวิสาหกิจ นะครับ ซึ่งเป็นทำหน้าที่ในการคัดเลือกคัดแยกปาล์มว่าปาล์มสุกปาล์มดิบ เพื่อจะได้คัดปาล์มให้มีคุณภาพขึ้นเดี๋ยวเรื่องการคัดปาล์มนะครับผมจะ ให้คุยกับท่านประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ครับ
ซึ่งท่านประธานกลุ่มเนี่ยจะประจำอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
ทุกวันเลยนะครับ
ครับผมครับผม
โอเคครับเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่า
ครับ ครับผม
ท่านเนี่ยชื่ออะไรและเป็นประธานที่นี่ได้อย่างไรนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มลานเทปาล์มของตำบลตาเดช ชื่อนายนิยมเพชรเล็กครับ ที่เป็นประธานได้เพราะคณะกรรมการ หรือว่า เพื่อนในคณะที่ทำงานนี้เสนอชื่อให้เป็นกรรมการประธานกรรมการนะครับ
ปาล์มที่นี่นะครับต้องบอกว่าได้มาตรฐานจริงๆครับเพราะจะมีการคัดสรรประธานเป็นคนคัดเลือกเองเลยใช่ไหมฮะ
คณะกรรมการที่อยู่เวรแต่ละวันประจำวัน
คณะกรรมการทุกคน จะคัดเลือกเองว่าปาล์มไหนดีไม่ดี
ครับ
นะครับโอ้สุดยอดจริงๆครับและราคาปาล์มก็จะได้สูงขึ้นด้วย
ครับ
แหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าวิธีการทำปาล์มแล้วก็บรรยากาศของที่นี่นะครับเป็นยังไงครับตามผมมาเลยครับ
คนหน้าหล่อจะท้อหรือเปล่าพูดเรื่องเกี่ยวข้าว
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้นะครับก็พาคุณผู้ชมไปดูลานเทปาล์มนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าประธานเนี่ยทำงานหนักคนเดียวหรือว่าเขามีเลขาหรือเปล่าพี่มนตรีมีเลขาหรือเปล่าครับ
มีครับมีเลขาครับผมเลขานี่ครับจะ ทำงานเกี่ยวกับบัญชีทั้งหมดนะครับรวบรวมว่าเรามีสมาชิกเท่าไหร่มีหุ้นเท่าไหร่
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน จากบ้านมาไกล หวังไว้
พี่มนตรีครับห้องนี้เป็นห้องอะไรนะครับ
ครับผมนี่เป็นออฟฟิศนะฮะที่มีเสมียนกับเลขา
มีเสมียนแล้วก็เลขาด้วยครับอยู่ในออฟฟิศ
ครับผม
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นแล้วครับ นี่ในคนในเสมียนแล้วครับ นี่เสมียนครับโอ้โหสวยด้วยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็คนนี้เป็น เลขานะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
สะดวกให้สัมภาษณ์ไหมครับ ไม่สะดวกต้องสะดวกครับไปตามผมมาเลยครับ
ฟื้นพื้นดินบ้านเรา
สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดี
พี่ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อจิราพรรักตนค่ะ
นี่เป็นเสมียนหรือเลขา
เป็นเลขาค่ะ
เป็นเลขานะครับแล้ว
เลขาของ
ของที่นี่ใช่ไหมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มลานเท
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำมันปาล์มนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างครับในนี้
ค่ะ ก็รับหน้าที่ทั่วไปค่ะเป็นการ
ครับ
ดูแล
ครับ
ดูแลสมาชิกในลานวิสาหกิจชุมชนนี้ แล้วก็เป็นแจ้งวาระประชุมเขียนวาระประชุมอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
แนะนำเลยครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ คนที่มีสวนปาล์มหรือว่า คนที่มีสวนปาล์มอยู่แล้วนะคะ ที่ยังไม่เป็นสมาชิกทีก็ขอเชิญมาร่วมเป็นสมาชิกกับวิสาหกิจชุมชนลานเทปาล์มน้ำมันตำบลตากแดดนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมมากันนะครับจะได้มีสมาชิกเยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับอีกสาวสวยคนหนึ่งนะครับซึ่งมีหน้าที่อะไรเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเสมียนมีหน้าที่คอยบันทึกข้อมูลต่างๆเวลารถเข้ารถออกค่ะ
เข้ารถออกชื่ออะไรนะครับ
ชื่อยะค่ะ
คือทำที่นี่ตั้งแต่เปิดมาเลยเหรอครับ
ชื่อ ค่ะทำที่นี่ตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะ
หน้าที่ของเราก็คือบันทึกว่ารถเข้ารถออกประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
บัด ค่ะ ค่ะ
อ๋อประมาณว่าเป็นช่วยงานของเสมียน
ค่ะช่วยงานเป็นเสมียนค่ะ
เลขา โอเคครับสุดยอดมากครับนี่นะครับสมาชิกของเขาและการทำงานของที่นี่นะครับเป็นระบบดีมากครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เป็นประจ แต่ปลูกจนหน้าดำ อย่างไรก็ได้แต่แห้ว อยากปลูกต้นรัก ต้นรักก็กลายเป็นแห้ว อกหักอีกแล้วหน้ามนไม่เคยสนใจ กาเสร็จหน้าดำเนื้อตัวเหม็นโคลนสาบ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็ชื่ออุศนีเจียมรานะคะก็เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการอยู่สำนักงานเกษตรจังหวัดพังงานะคะก็รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องงานประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะก็ เราก็จะดูว่าผลงานที่เราส่งเสริมเกษตรกรหรือว่าสถาบันเกษตรกรนะคะจุดไหนที่ว่าเขาทำแล้วได้ผลที่จะเป็นเยี่ยงอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะคะเราก็ไปเขียนประชาสัมพันธ์ให้ คนทั่วไปได้รับทราบแล้วก็ เป็นแบบอย่างแก่เกษตรกรหรือว่าสถาบันเกษตรกรรายอื่นต่อไปนะคะซึ่ง ลานเทวิสาหกิจชุมชนปาล์มน้ำมันแห่งนี้นะคะก็จากการที่สังเกตเห็นนะคะก็เขามีความตั้งใจนะคะจากที่ว่า เขา ยังไม่มีอะไรเลยเขาก็มีการรวมตัวกันนะคะ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ
คุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันที่ผมติดตาม ที่ไหนนะ
ครับผมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มลานเทปาล์มน้ำมันตำบลตากแดดครับผม
ครับโดยมีพี่ไมตรีนะครับเป็นไกด์นำทางให้ผมโอ้โหไปดูสุดยอดมากครับต้องบอกว่าคุ้มนะครับหากคุณผู้ชมที่ต้องการมาเป็นสมาชิกที่นี่เนี่ยผมว่าไม่ขาดทุนมีแต่ได้กำไรเท่านั้นนะครับและตารางของเขาไม่ว่าจะเป็นการชั่งการคัดแยกปาล์มเนี่ยต้องบอกว่าไม่มี ใต้โต๊ะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับโดยตรงกันทั้งนั้นนะครับซึ่งถ้าผ่านก็บอกว่าผ่านไม่ผ่านก็ไม่ผ่านนะครับผลผลิตของปาล์มที่นี่ส่งออกไปแล้วเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานและคุณภาพเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับผม
เพราะฉะนั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยมาที่นี่ได้ครับที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นะครับ หมู่หนึ่งนะครับตำบลตากแดด อำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับผมถ้าผู้ที่สนใจนะครับจะมาเป็นสมาชิกหรือมาจะสมัครเป็นสมาชิกของกลุ่มลานเทวิสาหกิจชุมชนลานเทปาล์มน้ำมันนะครับก็ติดต่อได้ทางที่เบอร์ 0908659883 ครับผมยังไงก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปเมื่อกี้ครับผม
นะครับมาแล้วถือว่าช่วยๆกันนะครับแบ่งปันกันคือช่วยผลักดันให้ก้าวไปสู่ข้างหน้าวันข้างหน้าที่เขาเรียกว่ามีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับและลดการโกงได้อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับผมก๊อฟวิษณุและก็พี่ไมตรีนะครับกับรายการเพื่อนเกษตรที่นี่พังงานะครับโดยผมวิษณุวิไลกุลนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำ
ครับ
เข้ามหา
ว่าสวัสดีครับ
ลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศบ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน จากบ้านมาไกล หวังไว้จะเรียนให้ผ่าน ช่วยเหลือทางบ้านสร้างตัวปลดหนี้ปลดสิน หยาดเหงื่อรินไหลโสมกายรดลงสู่ดิน ทำมาหากินพลิกฟื้นพื้นดินบ้านเรา จบปริญญา ได้มากระดาษหนึ่งใบ ร่ำเรียนแทบตาย4 ปีผ่านไปได้อะไรมา ประสบการณ์ชีวิต4 ปีใช้ให้คุ้ม